สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การใช้บัตร TTB All Free นะคะที่ต่างประเทศนะคะ ก่อนเราออกจากเมืองไทยนะคะ เราได้โทรแจ้งนะคะ โทรเช็คกับ เจ้าหน้าที่ Customer Service ของธนาคารแล้วนะคะว่าต้องการจะมาใช้บัตรที่ประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศกีร์กิสถานนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะว่าใช้ได้ทั้ง 2 ประเทศนะคะ ตอนอยู่ที่อินเดียเนี่ยก็คือตู้ ATM ที่กดได้นะคะก็จะเป็นของHFDC นะคะที่กดได้แล้วก็ตู้ธนาคารอันนั้นก็คือใช้รหัส 6 หลักนะคะ แล้วตอนนี้คือเราอยู่ที่ประเทศกีร์กิสถานนะคะแล้วก็มาถึงเมื่อวานนี้ปรากฏว่า ลองกดบัตรจากตู้ ATM ทั้งหมด 5 ตู้นะคะ ที่สนามบินซึ่งไม่มีตู้ไหนเลยที่จะสามารถใช้บัตรของ TTB All Free ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละตู้เนี่ยเขาจะใช้รหัสนะคะแค่ 4 ตัวเท่านั้น ซึ่งพอเราลองกดไปแล้ว 3 ครั้งนะคะ ซึ่งรหัสของเราเนี่ยมันจะเป็น 6 ใช่ไหมคะ พอกดครบ 3 ครั้งแล้วปุ๊บก็คือบัตรเนี่ยโดนล็อกทันทีนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องโทรมา หา customer service นะคะของ TTB ให้เขาปลดล็อกบัตรให้ ซึ่งพอปลดล็อกบัตรแล้วเขาก็จะแจ้งว่าสามารถใช้ได้ตามปกติ ซึ่งมันไม่ปกติแล้วนะคะ เพราะว่า ตู้ ATM ของประเทศกีร์กิสถานนะคะ คือเขาจะใช้ รหัสได้แค่ 4 ตัวเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ Customer Service ของ TTB ก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้นะคะ ที่เขาทำได้ก็คือแค่บันทึกปัญหาของเราไว้ในระบบนะคะ อันนี้ก็จะมาเตือนนะคะว่าใคร ที่คิดที่จะเอาบัตร TTB นะคะมาใช้ งานที่ต่างประเทศนะคะ ก็คือให้ระวังนะคะ เพราะว่าบางประเทศเนี่ย เขาไม่ได้ใช้รหัส 6 หลักนะคะ แล้วก็ทาง TTB เนี่ยก็ไม่สามารถเช็คให้ได้ด้วยว่าที่ประเทศที่คุณไปเที่ยวเนี่ยธนาคารไหนที่ เขาใช้ รหัสแบบ 6 ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เดือดร้อนมากเลยนะคะ แล้วก็ธนาคารก็ช่วยเหลือลูกค้าไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะทำเมื่อเรากลับไปถึงประเทศไทยแล้วก็คือจะยกเลิกการใช้งานกับธนาคารนี้นะคะ จะถอนเงินออกมาให้หมด แล้วก็ปิดบัญชีไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้เล่าประสบการณ์ให้เพื่อน ที่สนิทฟังนะคะ ซึ่งเพื่อนที่สนิทก็บอกว่า ถ้าต้องการนำบัตรแบบเดบิตมาใช้นะคะ ให้ใช้ของธนาคาร SCB นะคะ หรือไม่ก็กสิกรนะคะ เพราะว่าจะไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ก็คือเป็น ประสบการณ์ที่แย่มากๆนะคะ แล้วตอนนี้เราไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะ แล้วก็เดือดร้อนมากนะคะ ไม่สามารถ ที่จะขอความช่วยเหลือจากธนาคารได้เลยนะคะ